สวัสดีจ้า
เอาสวัสดีจ้า
เป็นอย่างแล้วทำไมคือหม้อด
หม้อดำก็แกงหม้อบักง่ายอยู่อันแก๊สมันดำเนี่ยเดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่งให้ดูให้ดูนะว่าวันนี้ทำกับข้าวอะไร
ำวิ
วันนี้ทำเมนูแกงเขียวหวาน
คือบ่เขียวคือดำไปลือ
กิน อันมันเป็นจังซี่นะสีแกงแกงแกงเขียวหวานนี่ ใส่มะเขืออุ้ยเปื่อยคักแล้วเธอ วันนี้เอาทำกินกันสี่คนนะวันหยุด วันอาทิตย์ อันนี้ใส่ดีก้อนนี่ อันนี้โหระพาที่
เก็บจากถังขยะเมื่อวาน
เราเก็บ เก็บไปขังขยะมาว่าใส่ไปเลย <laughs> หอม หอมคือเก่าฉันว่ากินมันแรงดี อันนี้พริก เขียวเพราะแกงเขียวหวานไม่ต้องใส่พริกแดงเพราะไม่มีพริกแดง พริกแดงแห้งเลยพี่น้อง
นี่น่ากินจังเลย
แกงเขียวหวานใส่มะเขือโอ้ยมะเขือเลยไปแล้วเธอ
โอ้ยพอแล้วปิดแก๊ส
ปิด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 พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เฮาอันหยุดงานกันสี่คนนะวันอาทิตย์วันหยุด ร้านเป็นปิดให้ แล้วก็ทำกับข้าว แกงเขียวหวานสู่น้องๆเขากิน สี่คนนี่หมอบางอย่างเบิ้งขนมจีนนี่ลวกแล้ว เยอะมากเอาเดี๋ยวเขาไปกินกันพี่น้อง